ก็เลยคุยกับแก้วผู้กำกับใช่ไหมคะว่าพี่แก้วเราจะให้แกแบบตบน้องจริงไหม
ฮะ
อะไรเงี้ยแล้วแบบว่า พี่ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าอารมณ์จะได้มาเดี๋ยวไปบอกน้องไม่ต้องบอกเพราะถ้าบอกอ่ะ
เดี๋ยวเตรียมตัว
เดี๋ยวเตรียมตัว
เดี๋ยวเขาเตรียมตัวเดี๋ยวเขาจะแบบอย่างนี้ใช่
เตรียมตัว มันจะต้องงี้ถ้าจะตบ
ใช่ใช่มันจะแบบเตรียมตัวไงก็เลยอ่ะโอเคก็เลยคุยกันหน้าเซตตอนซ้อมกันโอเคเดี๋ยวพี่จะมาแบบนี้นะน้องต้องแบบว่า
จะเต็มตัว น้องต้องงี้หันไปเลยนะ
อาหารไปอะไรอ๋อได้ค่ะได้อะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จละ5 4 3 2ก็ แบบ ผัว
โว้ย
เต็มเลยอย่างนี้ แก้มแดงเลยแล้วหน้าน้องสตันแบบ
แล้วไงอะ
แต่ไม่หลุดเล่นต่อ
เฮ้
แล้วเราเก่งกับพี่ก้าวก็แบบว่าเฮ้ย
ย เก่ง
ดีดีมากเลย
เออ
อ่ะตอนนั้นคือถ่ายภาพกว้าง
ว้าย
ยังไม่ได้ close up เลย
ทำไมไม่ตบในแก
พอครั้งที่สองเราก็คิดว่าน้องก็จะต้องแบบ
หลบ